เคยชกกับนาบินครับนาบินนายเด็กครับ
นี่นะครับเคยชกกับนาบินนะ แล้วนี่นะครับ นักชกคนที่2ของเรานะครับ ที่จะต่อยวันที่ 18 วันลุมพินีครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมวันเผด็จลูกสวนครับ
ฉายาอะไรครับ
ไอ้หมัด1วิครับ
ไอ้มัน1วินะครับ
ครับผม
ได้จากไฟแรกครับ ถ้าใครรู้จักเขาก็จะรู้จักไฟนั้นแหละ ต่อย5ยกอาจจะธรรมดา แต่ว่ามันมีชื่อตอนต่อยวันครับ ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละบอกเขาไป
ตอนนี้ก็คิดว่าเกือบเต็มร้อยแล้วครับเพราะซ้อมมานานมากครับผม
ไฟนี้ชกกับนักชกต่างชาตินะ
ครับ
ในชีวิตเคยต่อยกับนักมวยต่างชาติไหม
ก็เคยครับแต่แล้ว เป็นแค่คนสองคนครับต่างชาติก็เคย
ต่อยกับใครว่าไปดีนักมวยต่างชาติ พูดเลย
ชกกับนาบินครับนาบิลนายเด็กครับ
นี่นะครับเคยชกกับนาบินนะ
ครับผม
นี่ทำเป็นเล่นไป ต่อยที่ไหนบอกเขาไปดิ
ต่อยเทพประสิทธิ์พัทยาไอ้พัทยาครับเทพประสิทธิ์พัทยา
เวทีมวยเทพประสิทธิ์พัทยานะประมาณกิโลนะตอนนั้น
ครับผม ประมาณ41โลครับประมาณนั้น
41 โล เราก็ยอมรับตรงๆแหละตอนนี้เราสู้เขาไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้เขาไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร เรามาว่ากันถึง คู่ต่อสู้ไฟนี้นะครับ เห็นว่าเป็นนักชกคนจีน
ครับ
เป็นไง ดูจากการชกแล้วเขามีลูกเด่นตรงไหนบ้างที่ดูมา
ก็ที่ดูมาครับ เขาน่าจะ มีหมัดครับเป็นพิเศษครับผมคิดว่าเขาน่าจะมีหมัดเป็นพิเศษครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังหมัดให้ดีครับ
แล้วเราซ้อมเนี่ยที่ค่ายเราเนี่ยเป็นค่ายที่มีนักมวยจีนเยอะ เราได้ซ้อมกับคนจีน เราพอรู้ไหมวิธีการแก้อะไรเป็นไง รู้ไหม
ก็รู้ครับพอรู้ครับวิธีการแก้เพราะเรา แก้วิธีการป้องกันตัวการออกอาวุธ
การเจอมวยต่างชาตินะ
ใช่ครับ
ก็เตรียมพร้อมมาอย่างดี
พร้อมครับ
18 นี้ไม่มีนะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ครับผมใช่ครับ
ยังไงก็ฝาก FC ไอ้หมัด1วิหน่อยพูดใกล้ๆกล้องเลย
ก็ฝาก FC ครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับผมมันเป็นทุกส่วนครับวันที่18ตุลานี้เดี๋ยวเจอกันครับผมครับ